สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แบงค์สุดเท่ ชาแนล นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map โรงพยาบาล Tycoon เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับผม นี่อันนี้ที่ผมเติมเมื่อวานนะครับ เงิน โอ้ 26,000แล้ว เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาที่หลังนะครับ ที่ผมบอกเมื่อวาน เดี๋ยวสร้างกันเลยนะครับผม โอเค ขึ้นลิฟต์ดีกว่า ขึ้นบันไดก็ได้นะ ใกล้ๆนะครับ นี่ที่ผมบอกไปเมื่อวาน อันนี้ของเพื่อนนะ นี่ อันนี้อะไร อ๋อ ตู้นะครับ อะไรเนี่ย กำแพง กำแพง โอเค นะครับผม นี่มีอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ เตียงคนไข้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ใช่ เตียงคนไข้นะครับ มีลิฟต์มาแล้วนะครับผม ลิฟต์มาแล้ว เอาลง เพื่อน จริงไหมครับ มันลงเองนะ มันไม่ได้วาร์ปอะไรมากๆ มันลงเอง มันเหมือนลิฟต์จริงๆอะนะครับ เห็นไหม ขอไปดูโรงพยาบาลของเพื่อนสักหน่อยสิ นะครับ อันนี้ประตู อันนี้เขาน่าจะสร้างไปแล้วแหละ อันนี้อะไร อ๋อ โรงจอดรถไง ผมจำได้ ผมก็ว่า 25,000คืออะไร อ๋อ นี่ไง โรงจอดรถนะครับ เดี๋ยวโรงจอดรถเข้ามาทำที่หลังนะครับ ตอนท้ายๆ ตอนที่สร้างเกือบเสร็จนะครับ มันจะได้แบบว่าให้เสร็จไปเลย อ้าว ใครมาเข้ามาอีกอะ อ๋อ นี่ไงที่ผมสร้างไปเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง คุณหมอพยาบาลใช่ไหม พยาบาลนะครับ ผมสร้างอันนี้แหละเมื่อกี้เนี้ย แต่เงินมันลดก่อนไง ขอไปดูห้องนี้ซิ ห้องนี้คืออะไร อ๋อ เหมือนกัน นี่เขาเป็นอะไรอะ คนไข้ เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ มาดูห้องนี้สิ โอ้โห ห้องนี้สุดๆเลย อ๋อ ห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัดนะครับ นี่ ห้องผ่าตัด โธ่ ผมก็นึกว่าห้องอะไร ทำไมปิดไฟมืดๆ อ๋อ ห้องผ่าตัดนะครับ อันนี้ตอนนี้เพื่อนไม่ทำเหรอ หรือว่าทำที่หลัง น่าจะใช่แหละมั้ง ขอมาดูตรงนี้สิ อ๋อ ที่ไหนไง นี่ไง อ๋อ มีตรงนี้ อันนี้ก็อะไรอะ อ๋อ เพื่อใครยังไม่ได้สร้าง มาดูห้องนี้สิ ห้อง อ๋อ ยาใช่ไหมห้องยา ห้องยา ห้องที่ทำยาใช่ไหมเนี่ย นะครับ อ๋อเพื่อน ปิดประตูก่อน ปิดประตูให้เฉยๆนะเพื่อน จริงๆก็ลงบันไดนะครับผม จริงๆอาจจะผมจะลงบันไดนั่นแหละ แต่ว่า ลงลิฟต์ก็ดีเหมือนกันนะครับผม ผมจะลงลิฟต์ ลงบันไดก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ จะลงลิฟต์ก็ได้ จะลง ลิฟต์ก็ได้ จะลงบันไดก็ได้นะครับ บันได อันนี้ของผมใช่ไหม เผื่อลืม ใช่ไหมตรงเนี้ย ใช่ไหม เผื่อลืมไงเพื่อนๆ อ๋อ นี่ไง 25,000อ๋อ นี่ไง โอ้โห อ๋อ ของผม ใช่ไหม ลองรีเซ็ตตัวละครซิว่าจะใช่หรือเปล่า อ้าว ใช่ด้วย อ้าว เมื่อกี้ผมไปกดอะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมไปกดอะไร อ้าว เมื่อกี้ผมกดอะไรเมื่อกี้ อ้าว ตกใจหมดครับ ก็ว่าทำเป็นเงินลด เมื่อกี้ผมไปกดอะไรเมื่อกี้ มันชักแปลกๆแล้ว เมื่อกี้ผมกดอะไรไม่รู้ ดีเงินก็ลดเฉย อ๋อ นี่ไง ไง อ้าว แล้วเงินน้อยซะด้วย อันนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่ไง เพื่อนๆ คุณนางพยาบาลนะครับ คุณหมอนั่นแหละ พยาบาล เขาทำอะไร อ๋อ เขากำลังอันนี้อยู่มั้ง นะครับ มีลิฟต์ ลงบันไดก็ได้นะ เหมือนเดิม ไปดูของเพื่อนกันอีกรอบสิ เดี๋ยวเพื่อนก็ออกมาเพื่อนคนนั้นอีก เดี๋ยว ร้านนี้ เพื่อนๆครับ ร้านนี้มันแปลกๆแล้ว ร้านนี้มันเป็นสีเขียวอ่ะ แต่ของคนอื่นนะครับเป็นสีแดงนะ มันก็เป็นได้หมดนั่นแหละนะครับ ร้านคนนี้ชักแปลกๆแล้ว ขอมาดูหน่อยสิ อ๋อ เขาทำอีกแบบนึง โอเค เข้าใจแล้ว เขาทำอีกแบบนึง เนาะ นะครับ อะไร ใครมาทำอะไรนะฮะ มันก็แค่นี้เฉย น้องเพื่อน เดี๋ยวไปสร้างกันต่อนะครับ ลิฟต์ก็เปิดอยู่เลย ประตู อ๋อ ยังไม่มีประตูใช่ไหม อ้าว กดไปแล้วอะ ดีนะเงินไม่ลดมาก นะครับ เงินไม่ลดมาก ดีนะไม่เป็นอะไร อะไร นี่ผมพูดกับเพื่อนอยู่นะครับ ไม่ใช่เพื่อนที่โรงเรียนผมนะ เพื่อนคนอื่น เพื่อนคนอื่นนะ เพื่อนคนอื่น เขาเป็นเพื่อนกับผมตั้งนานแล้ว มาทำอะไรเนี่ย พิมพ์ได้ไงเนี่ย เอามาจากไหน พิมพ์ได้ไง เอามาจากไหน พิมพ์ได้ไง เอามาจากไหน พิมพ์ได้ไง ยอมรับมา ยอมรับมา ผมไม่อ่านนะ ผมอ่านในใจ ไม่ได้อ่านหรอก ดูในใจ ดูในใจ ไม่ได้อ่าน พิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่อยากอ่านเลยคำเนี้ย เดี๋ยวเงินก็ลดอีก อย่า อ้าว สวัสดีครับเจ้านาย อ้าว ไปเหยียบหัวเขาอีก ขอโทษนะครับเจ้านาย ผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไร ก็บอกไม่เป็นไร เสียงอย่างตลกเลย เสียงอย่างฮาเลย เอาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปสร้างกันเลยนะครับ สร้างกันต่อ โอ้โห นะครับ ตรงนี้นะครับ ไวมากนะครับผม อันนี้อะไร อ๋อ ตู้ใช่ไหม อันนี้ก็ไฟ นี่ อันนี้ประตูนะครับ ที่เพื่อนๆผมมีประตูแล้วนะครับผม เห็นไหม ห้องนี้ก็สร้างเป็นเสร็จสิ้นที่เรียบร้อย โอ้ย ไปเหยียบคนไข้ทำไม คนไข้ครับ ขอโทษนะครับ พอดีผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ย ไปเหยียบพยาบาลอีก เอ้า ไปยืนบนเตียงอีก ไม่รู้ผมเป็นอะไร ผมนี่น่าจะอันนี้ละมั้ง ต้องกินยาสักหน่อยละ เดี๋ยวไปสร้างกันต่อนะครับ นี่ผมมีประตูแล้วนะ โอเคนะครับ อ้าว นะคะ โอ้ย กดอะไรอีกล่ะ กี่นาทีละ 12 นาทีแล้วใช่ไหม โอเคนะครับ โอ้ เงินเพิ่มขึ้นเยอะเรื่อยๆ ดีเนาะ ขึ้นเยอะก็ดีแล้วนะครับ ต่อไป อ๋อ มันต้องแบบว่าเป็นห้องๆก่อน โอเค อ๋อ นี่ไง นะครับ อ๋อ มีประตูก่อนใช่ไหม โอ้ทะลุมาตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเข้าประตู แต่เดี๋ยวมันก็ติดกำแพงแล้ว นะครับ เข้าทางประตูก็ได้ นะครับ โอเค พอไหมนอ ไม่น่าพอ นะ ลดเลย อันนี้เหมือนห้อง เดี๋ยวนะ มันรู้สึกแปลกๆ เหมือนห้อง วัดอะไรไม่รู้อะลืมละ เหมือนห้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะห้องนี้มันรู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปไปลงแล้วแป๊บเดียวเอง เอาไปเดินเล่น เอาเติมนิดนึง ออกไปเดินเล่น เพื่อนอย่าเพิ่งออกนะ ยังไม่ทันเข้าเลยออกก่อนซะแล้วเหมือนคนที่อันนี้ เหมือนคนเมื่อวานนะเพื่อน เนาะ อ้าว สวัสดี ขอแอดหน่อย ขอแอดเพื่อคนอื่นแอดให้หมดเลย ไม่รับด้วย ช่างมัน ไม่ใช่สิ ช่างเขา เมื่อกี้ผมพูดผิดผมพูดว่าช่างอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมก็พูดผิดเฉยเลย ขออภัยด้วยเพื่อนๆผมขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวนะขออันนี้ก่อน มีห้องไหนอีก อ๋อ ห้องนี้สร้างแล้วนี่ใช่ไหม อ้าว นี่ไง ห้องอะไรเนี่ย มีหนังสือเต็มเลย นึกว่าห้องสมุดสักหน่อย ไปแล้วนะ อันนี้บ้านเพื่อน เพื่อนบ้าน <laughs> ไม่ใช่บ้านสิ โรงพยาบาล บ้านเลยล่ะ ผมก็พูดไปเรื่อย นะครับ พอไหมเนี่ย ก็เหมือนเดิมอยู่โอ้ย อุตส่าห์ไปข้างใน อุตส่าห์ไปตั้งนานแล้ว ก็ยัง 10,000 อยู่โห แค่นี้ก็ไม่ได้สร้างละมั้ง ไม่ต้องเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้เพื่อนๆเนาะ ไม่น่าพอไง แต่ก็พออยู่นะนิดนึง อ้าวอ๋อนึกว่าเป็นห้องประตูตกใจหมด เนาะ นะครับ อ๋อเนี่ยตู้ยาหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่มั้ง กำแพงยังไม่ติดนะเดี๋ยวก็จะติดแล้วแหละ นะครับ ทะลุประตูลงตรงนี้ก็ได้จะได้ไว นะครับ ผมเพิ่งคิดได้นะเนี่ยเพื่อน เนี่ยลงตรงนี้นี่แหละจะได้ไว ไวกว่าเดิมนั่นแหละ โหเพิ่งจะขึ้นเอง เดี๋ยวนะ อ๋อ ป้าย อ๋อป้ายชื่อแล้วก็โรงพยาบาล นะครับโหมีรถพยาบาลด้วยขอลองไปขับสิ ลงเหมือนกันหมดเลยเนาะ ไปขับดีกว่า เอาขับไม่ได้เหรอ หรือว่าเป็นเจ้าของเท่านั้น หรือเปล่าหรือว่าต้องขับไง ผมเข้าไม่เป็นอ่ะ ช่างเถอะ นี่ประตูนะคะประตูลงรถโรงพยาบาล นี่ประตูเปิดออก ประตูเปิดเข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คนใหม่หรือคนเดิมเนี่ยผมก็สงสัยแปลกๆละ เดี๋ยวแอบเพื่อนก่อนเอายังอยู่อีกแล้วเนี่ย โหทำอะไรทำไมยังไม่สร้างสักที ปิดประตูให้ด้วย ลงตรงนี้ดีกว่าจะได้ง่ายๆรีเซ็ตตัวละครด้วย รีเซ็ตตัวละครมันจะได้ไว1 นาทีแล้วโอ้โห 7 นาทีแล้ว โอ้เพิ่งได้20,000เอง ก็ได้นั่นแหละ นะครับสร้างก็สร้างไปเถอะ นะครับ ผมอัดคลิปให้ดูแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดแบบว่าเหมือนเดิมมีมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็กดติดตามด้วย เอาตรงไหนก่อนดี อ๋อตู้ยาใช่ไหม พออยู่เนาะ อ๋อนี่ไงไฟ อ๋อด็อกเตอร์หมอ เดี๋ยวค่อยมาสร้างพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน วันนี้พอแค่นี้ก่อน สร้างจะได้แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงละ เดี๋ยวให้ตรงๆ ตรงนี้ก็ได้ โอเค บ๊ายบายครับผม